โอเคผมจะมาเล่นตับหัวไหล่ตูด
ได้ครับ
ผมจับตรงไหนคุณต้องพูด
ตอบเลย
เริ่ม
หัว หัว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 กูเละหมดแล้วตอนนี้หัวเละหมดแล้วไปที่อื่นบ้างสิพี่ ไปที่อื่นบ้าง นี่มี3-4 ที่ไหล่ ไหล่หัวหัวไหล่ตูด หัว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  ไหล่หัว
เขาก็ไม่รำคาญ
หัว พี่เบื่อแล้วบอกผมแล้วกัน ผมเล่นให้พี่อยู่แล้วล่ะ ยังไม่เบื่อนะหัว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 เดี๋ยวพี่เล่นของพี่แล้วเดี๋ยวผมเล่นของผมมานะเดี๋ยวผมเล่นของผมบ้างนะ
พี่ให้เต็มที่พี่ให้เต็มที่
รีบพอรีบ
ไม่ต้องถ่ายอะไรหรอกนี่
เอาตกลงไม่ถ่าย
ไอ้หนู
ไม่ต้องถ่าย
รูปพอละ
ไอ้หนูไอ้หนูลองเล่น
ผมละมันตัวตลก บางวันละก็เศร้าก็โศก เล่นไปทำไมตลกพอตบหัว เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอา คุณเดี๋ยวผมร้องแล้วคุณตบแล้วกันแต่ผมจะตลกตลกให้ดู
โอเค โอเคนะ
เดี๋ยวผมไปร้อง อย่างนี้ได้
ลองนี่
ได้โอเค
ร้องด้วย
ผมนั้นเป็นตัวตลกผมนั้นเป็นตัวตลก บางวันก็ไม่เศร้าไม่โศกบางวันถ้าไม่ตลกถ้าเคกหัวโป๊ก ตลกทันที
ไอ้หนูเฮ้ยหนูแล้วถ้าเป็นไอ้เด็กคนนี้อ่ะ
หัวหน้าผมเนี่ยเขาเล่นฮา
ไปถ่ายรูปให้พ่อหน่อยเร็ว
เอาไปถ่ายรูปลูกพ่ออยากได้รูปหมู่นะรูปหมู่รูปเดียวนะ
ได้ได้
เอาอุปกรณ์มาฮะ
เอาดูลูกเก่งไปป่ะลูก
เก่งไหมฮะ
นี่มางานพ่อเนี่ยดูถ่ายรูปโอ้ยลูกกำกับอะไรเก่งนี่พ่อบอกตรงๆนะไม่ต้องเกรงใจตามสบายลูก
เกรงใจ
กินตามสบาย
ตามสบายแล้วเสื้อไอชุดฟอร์มนั้นไม่ต้องใส่หรอกตามสบายถือว่ามาวันเพื่อนพ่ออย่างเงี้ยถือว่ามาวันเกิด
ผมเกรงใจ เกรงใจดิฮะ
เอางี้แล้วกันกินไปถ่ายไปก็ได้
ตามสบายลูกตามสบายทำตัวสบายๆอย่าเกรงอย่าเกรง
ขอเป็นภาพนิ่งไป
อ๋อได้ครับได้ครับตามสบายเลยเหรอครับเนี่ย
เอาเต็มที่เต็มที่
มากินได้เลยเทกินได้เลย
เดี๋ยวเป่าเค้กเสร็จให้ลูกเองร้องเพลงหน่อยนะ
ได้
ขอเป็นเพลง Happy Birthday ได้ไหมตาตาตา อะไรเงี้ยแล้วก็เก็บบรรยากาศไป
ได้
แต่เดี๋ยวเอาเพลงโชว์เพลงของหนูเลยมีเพลงอะไรบ้างลูกนะ
ครับ
โชว์ให้เต็มที่ถือว่าเกิดพ่อ
แต่
นะ
แต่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  แต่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  แต่ แต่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 
อย่างนี้ดีกว่าพ่อ
เฮ้ยเองกินคนเดียวแล้วเพื่อน
คนละอึกกันดีกว่าใช่
ไอ้เดี๋ยวไอ้น้องไม่กินนะ
เพื่อนก็ไม่ยอมกินด้วยเนี่ย
เฮ้ย
เพื่อน
ผมไม่ดื่มผมไม่ดื่ม
โธ่กินกับเพื่อนดิ
หัวหน้า
โอ้โห
ไปกินกับเพื่อนไปลูกไป
กิน
ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
หมดแก้วหมดแก้ว
ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวัน
เฮ้ยไอ้น้องคออ่อนนี่หว่า
อ่อนพี่ เพื่อนผมคอแข็ง
เฮ้ยคออ่อนนี่ มันต้องมองหน่อยนะ กอกเหล้าให้เมา
เมาหลับเลยเมาหลับเลยเว้ย
แหม่แหม่แหม่จัดว่ารู้เยอะนะคะเนี่ย ชิงหลับซะก่อนเลยนะพี่เยลโล่
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี